สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับไม่พลาดนะครับแต่ละวันก็ต้องมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรความน่ารักให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน เอ บี ได้ดูได้ชมความน่ารักนะครับช่วงนี้ก็อยู่
จิ้งจกร้องยังไง
กับคุณยายนะครับ พ่อบอยกับแม่แอนก็ไปทำงานนะครับน้อง
จิ้งจกร้องยังไง
พลอยน้องเพชรก็อยู่บ้านที่ขอนแก่นขอนแก่นไปดูไปชมความน่ารักนะครับปากหมูปากหมู
มามาจิ้งจกร้อง หนูกินเลย
อย่าดึง มันจะขาด ปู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  มันพูดกินหมูเร็วเร็ว
ใส่หมวกให้ดูหน่อยหนูใส่ยิบก่อน
มันตื่นแต่เช้ามันไม่นอนนะ
นี่นี่นี่ใส่หมวกนี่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 สวยไหมหนูสวยไหมคะ
มันไม่นอนนะ
เอ๊ะหนูสวยไหม ยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวยปากหมูให้ดูหน่อย อ่ะจิ้งจกร้องยังไง เย้ สอนเมื่อวานนี่จิ้งจกร้องยังไง ว้าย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 ไอ้ก็เอ๋
ปากหมูนะเนี่ย ปากหมูปากหมู
อ่ะเดี๋ยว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 ทำยังไงอีกทำยังไงอีกฟ้อนก่อนรอรำให้ดูก่อนใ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 นสองมือสองมือเอาสองมือ อืมใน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 จับปูดำก่อนจับปูดำขยำปูนา
ดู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 ทางนี้ด้วย
จับปูมาคว้าปูเอาจิ้งจกร้องยังไง จิ้งจกร้องก่อน เนอจิ้งจกตัวนั้นน่ะร้องแรง จิ้งจกตัวนี้ร้องยังไงจิ้งจกตัวนี้ร้องยังไง จิ้งจกตัวนี้ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่แต่ก็ทำ
เก่งมากนะ เก่งมาก
จิ้งจกตัวนี้ร้อง ไอ้
ไหนไหนปากหมูดิ
คนนั้นยังไม่อาบน้ำแต่คนนี้จะนอนแล้วค่ะ
ปากหมู
น่ารักไหมคะ
ไหนไหนปากหมู
หนูน่ารักไหมคะ
ปากหมูทำยังไงปากหมู ไหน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 ปากหมูปากหมูทำยังไง
จ้าบ๊ายบายสวัสดีก่อนสิทำมือก่อนทำมือด้วย
สวัสดีจ้าก่อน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 จ้า
จ้า จ้าก้มหัวด้วยจ้า แม่แม่จ๋าบอกว่าเวลาหวัดดีให้ก้มหัวด้วยเขาก็เลยก้มหัว เอาเอาเอา เอา หือทำยัง จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย อืมอืมอืม ไอ้
ไหนปากหมูไหนไหนไหนเดี๋ยวจะไปทำทำน้อง
ป๊าป๊าป๊าไหนป๊าป๊าล่ะลูก
ไหนไหน ไหนปากหมูก่อนปากหมูก่อนปากปากปากหมูก่อนปากหมูก่อนปากหมูปากหมูปากหมูทำไงอืม
ป๊าป๊าไปไหนป๊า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 ยุ่งเลย งง
จุ๊บโอ้
อ้าย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บใหญ่ก่อนจุ๊บ
ไอ้ มึงจุ๊บยายก่อน
เอาละเริ่มเกเรละเริ่ม้เกเรละเอาละเอาขึ้นละเอาขึ้นละ
ไอ มึงเจ้าเบิ่งกัน
เอาขึ้นละ
เฮ็ดกันได้ไหมมึงเจ้าเจ้าเฮ็ดกันได้ไหม
เอาขึ้นละเอาเอาขึ้นละเอาขึ้นละ เอาขึ้นละ
เอารักกันเลยรักกันรักกันก่อนรักกันรักกันก่อน
รักกันทำไงรักกันทำไง รักเอา
ว้า ตายแล้วลูกไป
ทำไมไม่รักน้อง
รักน้องก่อนรักน้องก่อน
รักน้องก่อนรักน้องก่อน
รักน้องก่อน
รักน้องทำยังไงลูก
รักน้องรักน้องรักน้องก่อน
รักน้องทำยังไง
เอ้ย รักน้องรักเอ้ย
เขาไม่เอา เขาไม่เอาด้วยเขาไม่เอาด้วย น้องรัก
เอาไปเอาไป
เอาคืนเอาคืน
เอาคืนเหรอเอาคืนเหรอ
เอาคืน เอาคืนเร็ว
ว้าย เออช้างช้างมาแล้วช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเอ้
มาแล้ว
ยายา วิ่งตามตาไปแล้ว
ตามอะไร
หลายคนนะครับก็ต้องหลงรักในความน่ารักนะครับความน่าเอ็นดูของน้องพลอยน้องเพชรลูกสาวพ่อบอยกับแม่แอนนะครับแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> แฟนคลับก็รอชมนะครับรอดูแอดมินก็นำภาพบรรยากาศมาอัปเดตนะครับก็ต้องขอบคุณทางเพจของแม่แตนนะครับแม่แตนใจเกินแสนก็แฟนคลับก็ไปติดตามแม่แตนได้นะครับกับเพจแม่แตนใจเกินแสนนะครับแอดมินก็ขออนุญาตหยิบบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาสร้างความสุขให้กับแฟนคลับนะครับตอนนี้บอกเลยว่ามีแฟนคลับแล้วสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ แอดมินก็จะหาโมเมนต์ความน่ารักมาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นประจำนะครับ